ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เฮ้ย คือผมอยากจะบอกว่า ไอเนื้อเรื่องที่ผมทำมาตั้งนานอะ ไอเป็น Stick Fight อันนั้นอะเทพเจ้านั่นอะ คือผมได้ลบแอปนี้ออกไป แล้วผมก็ดาวน์โหลดมันใหม่กลับมา แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมก็คือ ผมต้องมาทำ Stickman ตัวใหม่ แล้วมันไม่เหมือนเดิม สิ่งที่ผมทำมาทุกอย่างหายไปหมดเลย ทั้งเนื้อเรื่อง เหลือแค่สิ่งที่เขาเตรียมมาให้ ทุกอย่างหายไปหมดเลย สิ่งที่ผมดาวน์โหลดมา มันหายไปหมดเลย ก็ขอโทษท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยที่แบบรอStick Fight อี part ต่อไป คือจริงๆผมก็แบบอยากทำให้มันจบนะ แต่คือผมเผลอลบมันออกไปอ่ะ ก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยังไงก็ให้อภัยผมด้วยก็แล้วกัน คือแบบเนี่ยมันหายหมดเลย ดูดิ เหลือแค่เนี้ย เนี่ยอันนี้คืออันใหม่ จริงๆมันมีเยอะกว่านี้ ใช่ มันมี Siren Head มี SCP 682 ด้วย แต่ผมลบมันออกไปมันก็เลยหายหมดเลย ตอนที่ผมเข้าเกมมาตอนแรกคือมันเป็นแบบนี้เลย คือแบบทุกอย่างหายไปหมดเลย ก็ขอโทษท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกัน บ๊ายบายครับ